ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ในแทงหม้อน้ำให้ลูกค้านะฮะโอเคชักโครกของคอตโต้อายุการใช้งานน่าจะ10 14 15 ปีขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นแบบกดด้านข้างลูกชุดอะไหล่ลูกลอยเป็นแบบ ลูกโป่งหรือว่าลูกลอยรุ่นเก่าๆอยู่นะแล้วก็เป็นแบบลูกกบ สายโซ่เปิดปิดน้ำนะปัญหาที่ลูกค้าเจอคืออะไรคือน้ำนะครับถึงระดับแล้วเนี่ยมันไม่ยอมตัดนะพอไม่ยอมตัดเสร็จเนี่ยมันก็ล้นลงรูนี้ตลอดเวลาแล้วก็มาไหลอยู่ในโถหม้อน้ำตลอดเวลาทำให้ปั๊มทำงานตลอดสิ้นเปลืองน้ำสิ้นเปลืองไฟนะและอีกอย่างก็คือลูกลอยไอ้ลูกกบยางดำๆไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวลูกกบ ที่ทำหน้าที่ในการเปิดเอาน้ำในแท้งมาล้างโถเนี่ยเขาเรียกว่าตัวลูกกบ น้ำไหลซึมตลอดเวลาที่เกิดจากการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะคราวนี้นะฮะเราได้เข้าดูรุ่นชักโครกแล้วเราก็ได้ทำการ จัดหาอะไหล่เพื่อที่จะมาซ่อมเปลี่ยนให้ลูกค้าเราจะได้อะไหล่ คอตโต้รุ่นใหม่ที่เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมจะสังเกตเห็นนะครับว่า อะไหล่แท้จากแบรนด์คอตโต้นี่ก็คือ หน้าตานะฮะจะแตกต่างจากของเดิมมากๆแตกต่างตรงนี้ inlet หรือว่าชุดทางน้ำเข้ามันจะเป็นแบบกระบอกที่เป็นทุ่นลูกลอยลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ตัวชุดทางน้ำออกก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าจะไม่มีไอตัวทุ่นแบบนี้สามารถที่จะปรับจากการความตึงหย่อนของโซ่ได้นะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ที่เขาให้มาเซตนี้เนี่ยจะมีชุดทางน้ำเข้าที่เป็นแบบกระบอกชุดทางน้ำออกนะฮะแล้วก็ยางรองหม้อน้ำน็อตยึดนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคืออันนี้เป็นก้านกดอันนี้จะเป็นกดด้านหน้าถ้าเป็นชักโครกกดที่กดด้านข้างแบบนี้การกดก็จะไม่สามารถใช้ได้แต่ว่าเราซื้อแยกอันใหม่มาให้ลูกค้าเรียบร้อยคืออันนี้ ก็คืออันนี้นะ เนี่ยเราซื้ออันที่เป็นการโยกมาแบบนี้ตัวใหม่มาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะก็ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ยกชุดในแทงหม้อน้ำนะฮะก็จบปัญหา น้ำไหลตลอดเวลาถึงระดับไม่ยอมตัดไหลลงโถตลอดเวลาทำให้สิ้นเปลืองน้ำสิ้นเปลืองไฟได้นะก็ถ้าใครเจอปัญหานะฮะก็สามารถที่จะหาอะไหล่ประเภทนี้มาเปลี่ยนซ่อมได้นะถ้าไม่เข้าใจหลักวิธีการก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ของหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการจะมีการนำคลิปวิดีโอไปลงขั้นตอนวิธีการรื้อไว้อยู่นะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่เรารื้อแท้งหม้อน้ำมาประกอบเปลี่ยนอันใหม่ใส่กลับเข้าไปแล้วเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับหลังจากที่เราถอดแท้งหม้อน้ำออกมานะซึ่งถอดยากมากๆเพราะว่าน็อตมันเป็นสนิมแล้วก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่ในแท้งหม้อน้ำยกชุดเรียบร้อยสิ่งที่เราเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างก้านกดนะฮะชุดทางน้ำเข้าชุดทางน้ำออกน็อตยึดแล้วก็ยางรองนะพอเปลี่ยนเสร็จก็จะได้หน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะซึ่งจะแตกต่างจาก ชุดเดิมมากๆตรงชุดทางน้ำเข้าจะเป็นแบบลูกลอยของเก่าของใหม่เนี่ยจะเป็นแบบกระบอกนะนี่คืออะไหล่ชุดใหม่จากของคอตโต้นะก็น้ำถึงระดับก็ตัดหยุดตัดปกตินะแล้วก็เดี๋ยวมาดูระบบฝัดชำระล้างที่เป็นไซฟอนเจ็ตหลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่กันนะครับ กดแล้วปล่อยนี่เห็นไหมฮะ ไซฟอนเจ็ตรุ่นเก่าวนแล้วมันก็จะโครกนะก็เรียบร้อยสำหรับงานซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะก็เปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ สวยงามครับ